ครับวันนี้ก็อยู่กับซอจอรีวิวนะครับ วันนี้เราจะมา test ก่อนจัดส่งนะครับ กับตัว Nintendo ทรี ดี เอส นะครับ นี่ดูสภาพโดยรวมก่อนนะครับ ก็ ตัวนี้เป็นเครื่องแปลงแล้วนะครับ แปลงแล้ว เมม หกสิบสี่ จิกสวัสดีผมไม่มีเล็บถอด สามารถ โหลดเกมเองได้นะครับ ต่อ Wi-Fi เครื่องติดสติ๊กเกอร์มานะครับ นี่ลอกตามอายุตามใช้งานเนาะะ ตัวนี้นะครับเปิดเครื่องจะใช้เวลาหน่อยเพราะมันแปลงมาแล้วเกมค่อนข้างเยอะนะครับ พอกดเปิดแล้วเราก็ปล่อยให้ไฟขึ้นนี้อย่าไปกดปุ่มอะไรนะครับ เดี๋ยว มันจะรวนนะครับ ปล่อยให้เขาทำงานไป ไม่เกิน สองถึงห้า นาทีแน่นอนนะครับ ชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยเครื่องนะครับ ตัวเคส ตัวเมม แล้วก็ที่ชาร์จเทียบอันหนึ่งนะครับ อย่างเครื่องนี้นะครับ ตัว ทรี ดี เอส เนี่ยมันพิเศษตรงมันเปิด ทรี ดี ได้ นะครับ จะเห็นภาพลอย ถ้าดูด้วยสายตาเปล่านะครับ แต่ถ้าดูผ่านกล้องเนี่ยอาจจะไม่เห็น นะครับ ถามว่าดีไหม มันก็เทคโนโลยีใหม่ดีครับ อ่ะตัวนี้เกมก็มีประมาณนี้ นะครับ ปุ่มอะไรก็ใช้ได้ อันนี้ปุ่มฝั่ง L นะครับ เห็นไหมจะสังเกตนะครับ ปุ่มบอกกดปุ๊บมันจะขึ้นมานะครับอ่ะปุ่ม R นะครับ กดแล้วก็จะขึ้นมาเลย นะครับ ปุ่ม Home ปุ่มอะไรก็กดได้หมดเลย นะครับ ปุ่มลูกศร ใช้งานได้หมด นะครับอนาล็อกก็ใช้ได้ แล้วก็ อนาล็อกก็เสื่อมสภาพตามการใช้งานหน่อย นะครับ ก็ยังกดได้หมดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมันมีปากกา ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดรุ่นนี้ ถ้าผมจำผิดรุ่นวะ น่าจะดีได้มั้ง ขออภัย อ่านี่ปุ่ม volume นะครับ volume up volume down อ้าวนี่ ปากกา นะครับ ก็ touch screen ได้ นะครับ ในเกมก็จะประมาณนี้ เล่นได้ทั้งของตัว ทรี ดี เอส เองแล้วก็ตัว ดี เอส เองนะครับ เกม ดี เอส เนี่ยอยู่ไกลหน่อย นะครับ อ่ะอยู่ในเนี่ยมันมี Nintendo ตัวนี้ เนี่ยครับ ก็มีเกมของเขาต่างหากที่เป็นตัวเครื่องตัวเล็กเนาะ นะครับ เพราะนั้นเราก็ต่ออินเทอร์เน็ตก็ที่หน้า Setting เลยครับ ทั่วไป ก็ไปเชื่อม Wi-Fi นะครับ โหมดอินเทอร์เน็ต ข้อสำคัญคืออย่าไปรีเซ็ตเครื่องพอนะครับ นี่ผมเชื่อมอยู่นะ Connection หนึ่ง ลองกด home กด back กลับมา โหลดเกมก็จะอยู่ในโปรแกรมของเขานะครับ ในหมวดโปรแกรม มันจะเป็น eShop เขา free shop อะไรนะที่เขาเรียกกันนะครับ แบตก็ยังพอเก็บไฟอยู่แต่ตัวเนี้ยต้องบอกตามตรงเล่น ซื้อมาเล่นเองเนี่ยค่อนข้างน้อยมากเลยครับ ส่วนใหญ่ มาเล่น Resident Evil เกมเดียวครับ เล่นเล่นอยู่เกมเดียวนะ เกมเขาจะซื้อในไหนวะผมก็ลืมละเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่ โปรแกรมอ่า Shop อ่า Shop ตัวนี้ปั๊บ นะครับ Shop นะครับ มันก็จะมีสถานะบอกมีเกมว่าเล่นเกมอะไรเครื่องไหนยังไงนะครับ เราก็เลือกโหลดได้เลย ภาษาอะไรนะครับ ส่วนใหญ่เป็นยุโรป แล้วก็มีเกมให้เราเลือกโหลด นะครับ ก็จะบอกว่าเนี่ยเครดิตการ์ดเหลือพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ประมาณนี้พอลงเสร็จปุ๊บเขาก็จะ ลงเสร็จปุ๊บมันจะมาโชว์เป็นกล่อง ที่หน้าจอ แล้วก็กดเปิดแล้วเข้าเล่นได้เลยนะครับ หรือถ้าเกมไหนติดปัญหาสามารถดูตามออนไลน์ได้อย่าง Tekken ตัวเนี้ยกว่าจะเล่นได้ละดูวิธีแก้นานอยู่นะครับนี่ก็เป็นเกมสำคัญอยู่เหมือนกัน เล่นอยู่เกมหลักๆสามเกมมั้งที่ผมซื้อมาเล่นนะครับ มี Tekken เพราะว่าภาคนี้มันมีสอง สองภาคในตัวเดียวนะครับ มี Resident Evil Mercenary ที ดี อันนั้นก็สนุกนะครับ แล้วก็ Dynasty Warrior หลักๆที่เล่นนะครับ อ่ะเนี่ยมันมีสองแบบเห็นไหม นะครับ เพลงติดลิขสิทธิ์ป่ะไม่รู้ลืมละ อ่ะเดี๋ยวตั้งตรงนี้นะครับ เดี๋ยวโชว์จอยนะครับ เข้าผิดอัน
Get ready
มันสุดๆ มันพยาครับ อันนี้เป็น Quick Control นะครับ แบบว่าเราเล่นท่าพิเศษเนี่ยมันใช้การกดได้นะครับนี่ข้อดีของภาคเนี่ยที่ว่าเป็น ทรี ดี นะครับในของ ทรี ดี เอส เขาเรียกปุ่มมันเยอะดี จากเดิมเรากดแค่ไม่กี่ปุ่ม โคตรมัน พอมาเล่นแล้วก็เสียดาย <laughs> ประมาณนี้ครับ เวลาเป็นเกมก็ทั่วไปก็กด Home แล้วก็เลือกเกมอื่นนะครับ พอตัวเนี้ยให้พักไม่ได้เล่นแล้วก็พับจอก็ได้นะครับ แล้วก็ไปเล่นต่อ แต่อย่างเงี้ยแบตมันจะไหลเนาะ ฉะนั้นถ้าเราไม่ได้เล่นระยะยาวเนี่ยเราก็กดปิดเครื่องค้างไว้นะครับ แล้วก็ชัตดาวน์ตัวนี้เลย เป็นอันเสร็จพิธีครับ เดี๋ยวทำการแพ็คจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากครับ เจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ